เฮ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิว deck มานานนะครับ จะมารีวิวชุดไอดอลนี่แหละครับ แต่ผมยังจัดไม่เสร็จเลยนะครับ น้องๆท่านใดสนใจหาอะไรอยู่ไม่ว่าเป็นซิงเกิลเป็นบล็อกหรือเป็นเซตสายไหนๆทักมาได้เลยที่เพจ Halouis Home นะครับ แล้วก็อย่าลืมวันที่ ห้า นี้เรามีแข่งที่ Always One ชั้น สี่ นะครับ ร้าน Halouis Home นั่นเอง แจกหนักจริงนะครับ แค่คุณใช้เงือกแล้วติด top สิบหก ก็ได้ตังค์แล้วนะครับ จริงๆครับนะโดยที่หนึ่งของอันดับต้นที่สุดของของไอดอลก็จะได้เงิน สามพัน บาทไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะ ไปดูในโพสต์นะครับผม คลิปนี้ก็ผมยังขอเป็นสีเทาก่อนนะ สิบสอง เพราะว่าน้องแม็กเขา สิบเก้า พี่เริ่มก่อน เอ่อ น้องแม็กเขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายนางฟ้านะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ เฮ้ย เปิดตัวมาอย่างนี้ เปลี่ยนห้าใบครับผม แย่แล้วนะครับ เปิดตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่เริ่มก่อนด้วยใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ เปิดตัวไม่ดีนะครับ การ์ดแบบ trigger ห้าใบเลยมั้ง ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ trigger กับอะไรวะ ลืมเลย <laughs> เบอร์เลย เจออย่างนั้นเข้าไปนี่เบอร์เลยครับโอเค คนเริ่มก่อนเข้า turn จั่วนะครับ มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว เกรดหนึ่งบอกว่าหาคุกขึ้นมือนะครับผม หลังจากนั้นต้อง rest ตัวหนึ่งบนสนามเพื่อลงคุกนะครับระยะโซสามใบครับผม โชดอสอง พี จี หนึ่งโอ้ยผ่านแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เจ็บปวดรวดร้าว
นี่ครับ ครับ วันนี้บอกว่าเมื่อลงมา by top เน้นแต่ว่าเทคคนนี้ครับเทคนี้ ฟัง คราวนี้
อืม ต้องเป็นปีกใช่ไหม
ใช่เทคพวกนี้จะ apply ตามเกรดที่มี ถ้าเกิดเป็นเลขคู่จะเป็นปีกดำแต่ถ้าเป็นเลขคี่เป็นปีกขาว
อืม อือฮึ
เลขคู่บอกว่า อีกฝ่ายไม่สามารถโจมตีโจมตีได้ถ้าเป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าลงมา เฉพาะ rear guard
ว้าว
คนนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นปีกดำอยู่ จะเอาขึ้นมือได้หลังจาก end battle คนนี้ก็หมื่นหกครับ
มาเลยครับ
เช็ค ขึ้น
เออ
แล้วก็เอาขึ้นมือครับ
ตามพี่นะ เข้า turn จั่วครับผม แย่แล้ว ยังคงทิ้ง เท่ากับ trigger หายไปสองใบแล้วนะครับ สี่ใบแล้ว ขอมือใบหนึ่งครับ ใบนี้บอกว่าขอมือใบหนึ่งเข้าคุกครับผม ใบนี้ลงมาแล้วเลสครับ ขอหลุมครับ ถ้าหากในคุกผมมี หนึ่งใบหรือต่ำกว่า จะในหลุมเข้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ลงมาถอดโซครับผม ก็ขอ top deck ครับ อ่า แล้วมันจะบวก ห้าพัน ครับผม เราเอาข้างนี้ตีเลยครับ ไม่ประมาทเผื่อน้องแม็กโมนะครับ หมื่นห้าพัน ครับผม ไม่หมู เฮ้ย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 ไปต่อครับ หมื่นหนึ่ง
ไม่กลับ
ขีพลังไม่ใช่นะครับ ผ่านแล้วครับผม
โอเคครับ
มานิ่มๆ ตานี้มากันนิ่มๆ
ทิ้งเลยครับยิว ก็
หาอะไรๆไม่เจอ
ทับเลยครับคนนี้บอกว่าถ้าเกิดถูกลงมาเอาบายบายการ์ดของ ของตัวเองกลับเข้าใต้กองแล้วก็บายการ์ด top deck
อืม แล้วหยิบใบใหม่ใช่ไหม เพื่อเปลี่ยน
คนนี้ถ้าเกิดเป็นปีกขาวอ่ะจะเพิ่มคลิกหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นแต่ถ้าเป็นปีกดำอ่ะ
เช็ดเค
มันจะเอ่อ ตีโดยไม่สน trigger ก็คือถ้าพี่พี่ไม่สามารถเอา trigger มากาดได้
นะดี นี่เท่ากับมันบวกคีนั่นแหละ จบ ไม่คิดว่าพี่เต้ trigger บ้างเหรอ เอ๊ะ แบบฮิวฮิวอย่างเงี้ย
เอาลงนี้ลงเลยคนนี้บอกว่าเวลาลง
ของใหม่นะครับ
แวน
ของใหม่
แวนเป็นคนนี้ มันจะสามารถถอดหนึ่งโซ่แล้วก็เก็บจาก bind zone รับขึ้นมือได้
อืมอืม
ถ้าทำเช่นนั้นก็เอาคนมือไป bind zone แทน
ก็เลือกใบได้เลยเอง
อันนี้ตอนลงมาถอดโซ่
โอเคนะ
ขึ้นมือ
เลือกได้ด้วย
เปลี่ยนเป็นสีดำ
เพื่อไม่ให้พี่เอา พี จี มา เอ้ย ไม่เอา trigger มากาด ใช่ไหม trigger กาดไม่ได้เนาะ
ใช่ครับตอนนี้
โอ้โห นางฟ้าแห่ว่ะ
คนนี้บอกว่าเวลาตีมี boost อยู่ จะสามารถเลือก rear guard หรือใน soul ขึ้นมือก็ได้ ถ้าเอาใน soul ขึ้นมือเอาตัวนี้เข้า soul แทน
เออ ทรัพยากรมันหมุนได้นะ โอเคเลยนะ
อ่าแล้วอีกเทค
ไอ้นั่นเป็นปีกดำมันขึ้นมือตอนจบเนี่ย
ใช่ครับอีกเทคบอกว่าเวลาตีสามารถเวลาตี van สามารถคว่ำหนึ่งเพื่อลบห้าพัน ของอีกฝ่ายได้
ตัวไหนก็ได้
คนนี้ตีก่อนเลย คว่ำหนึ่งลบห้าพัน
เหลือห้าพัน ใช่ไหม แล้วเหลือห้าพันตลอดไปปะ
จน end battle
โอเค เราปลด trigger
เอ้ย end end
โอ้โห
แล้วก็อันนี้เวลาตีห้ามกลับ
มาดิ
รอ trigger
โอ้โห ดอพลังข้าง
โอเวอร์ข้าง
เอ้า ฮิว พลัง มา
ได้ครับ
เท่ากับ ห้าพัน ตรงนี้หายไปแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าโดนลด ห้าพัน ไป
โอเค คนนี้ก็สองหมื่นแล้วก็
ปล่อยปล่อย ปล่อย ฮิว <laughs> พลัง เอ
<laughs> แล้วก็คนนี้เอาขึ้นมือเอ้ยคนนี้เอาขึ้นมือแทน
ยังไงวะเนี่ย trigger ติดอย่างนี้มีคนมาเล่น deck ผมแน่ๆเลย สังเกตตั้งแต่ตอนจั่วเมื่อกี้แล้วนะครับ เอ้เข้า turn จั่วแล้วนะ นั่นไง ฮิวสามใบติดเลย ใครเล่นวะ ใครเล่น deck ผม ไม่มีทางเลือกครับ ทิ้งฮิวเลย โอ้ เกรดสามมาแล้วครับ ตัวนี้ครับ ถอด soul ครับผม ขอ top deck เหมือนเดิมครับ ตัวนี้บวก ห้าพัน แต่ตัวนี้บวกไม่ได้แล้วนะครับ ได้เฉพาะตอนที่ลงเท่านั้น
ได้
อืม เราเอา van ตีเลยครับ สองหมื่นสาม สามได้ ตี van ด้วยกันนี่แหละครับ
ได้ครับ
ไม่การ์ด over trigger ไปเลยไหม ไม่ อุ้ย <laughs> เออ เนาะ
ได้
คิดแป๊บ เมื่อกี้ได้แรก ได้แรกคืออันนี้
ใช่ครับ
ได้สองคืออันนี้ ใส่ร้อยล้านอันนี้ใช่ไหม move จั่วนะครับ แล้วก็ได้ที่สามครับผม ไม่มีอะไร เท่ากับว่านายโดนไปแล้วสองคลิจบ
ลองคิดดู อ๋อ
โอ้โห หายกัน move จั่ว
เป็น
โอ้โห over trigger ออก
ตัวหนึ่ง
ก็ต้องโดนอีก dam หนึ่งใช่
แล้วก็ให้คนนี้ แล้วแดนลง
ทีนี้อันเนี้ยตีได้ข้างเดียว ก็จะกลายเป็น สามหมื่น ส่วนอันเนี้ยหักร้อยล้านกัน พี่ก็จะเป็นแค่เท่าตัวก็คือ สองหมื่น กับ แปด ครับ
สองหมื่นสองหมื่นแปด
ใช่ครับ ยังได้ร้อยล้านตามมาอีกนะ
สองหมื่นแปดนะครับ สองหมื่นห้า ห้าพันเป็นหนึ่ง อ่ะสามหมื่นครับ
โอเค ผ่านแล้วครับ
ก็เทิร์น
หายกันสีเสมอกันมากเลยนะ
โอเคผมคิดคนนี้
อืม
เลยครับ
มาแล้ว เกรดสามมาแล้ว
นี้จะเป็นเอาบายขึ้นมือแล้วก็เปิดบายท็อปของหนึ่ง
ได้เลขคู่
เป็นปีกดำ
อืม
คนนี้บอกว่าถ้าเกิดแวนเป็นคนนี้แล้วอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสามารถตีเกรดสามของอีกฝ่ายได้ จากแถวหลัง
ว้าว เพิ่มเวฟเฉยเลยนะ
ครับ โอเค เอาคนนี้ลงถอดหนึ่งโซ่ เอาคนนี้ขึ้นมือ
เอามือลงไป คือต้องเป็นเลขคี่ถึงจะสวยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เลขคู่
โอเค เลขคู่
ก็คนนี้ลง นี้ลง แล้วก็
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ถอดโซได้หนึ่งตัว คว่ำได้สองตัว
ขอคนหนึ่ง
อือฮึอือฮึก็ตีจากแถวหลังนั่นแหละใช่ไหม
ถอดหนึ่ง ไม่ใช่อ่ะอันนี้บอกว่าตอนลงอ่ะอ่าตอนลง
อ๋อตัวนั้นคนละตัว โอเค
ครับผมเอ้ยอันนี้ คนเลือก
ได้ขึ้นมือนะใช่ไหม
ครับผม อันนี้คือตอนลงมาจะบอกว่าถ้าผมเป็นปีกดำอยู่ถอดสามโซ่ เลือกเอ่อ เลือกตัวหนึ่งที่เลือกตัวหนึ่งตามที่เราควบคุมอยู่อย่างเช่นแบบมีศูนย์เอ้ยเลขคู่สองตัว แล้วก็ target หนึ่งตัวให้ลบห้าพัน
แต่นี่นายไม่มีโซนี่
มัน ใช่ครับเลยไม่เอา <laughs>
<laughs> รอดไปใช่ไหม พี่รอดไปใช่ไหม
โอเคงั้นเข้า battle เลยฮะ
มา
อันนี้ก็ หมื่นหนึ่งแล้วก็ อีกหกพันตัวนี้เวลาตีคว่ำหนึ่งลบห้าพันครับ
ลบห้าพัน
อ๋ออีกเทคนึงผมขอโทษอันนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นปีกดำอยู่อ่ะทุกๆตัวของอีกฝ่ายจะลบห้าพัน
แล้วลบหมื่นหนึ่งเหรอ
ครับผม
เฮ้ย ไม่เก่งจังวะ
เนี่ยเป็นหมื่นหนึ่งพอดี
แต่อันนี้ตอนนี้มันห้ามเลยไหม
อ่าไม่ห้ามครับ
ตีเท่าไหร่
ตีตัวนี้มือตีหมื่นหกครับ
อืมดอพลังหายแล้วอ่ะ
ได้ครับ
ตัว
อันนี้ก็ หมื่นสาม ตีข้างครับ
แฮ่
<laughs>
<laughs>
ชี้
โอ้ยโยนสิครับอย่างนี้
ตัวพลังหนึ่ง คนนี้จะเป็น คนนี้เลย
อืม
ก็ไม่เจอ คนนี้หมื่นเดียว
มันก็ยังจะตี
อันนี้ก็
<laughs> เยอะแล้วอันนี้
สองหมื่นหกเอ้ยสองหมื่นหกใช่อ่ะสองหมื่นสี่
สองหมื่นหกสองคลิ
ตรง สองสี่
พีจีแล้วนะ
อันนี้เอาขึ้นมือแล้วก็เอฟเฟกต์คนนี้เอาคนนี้ขึ้นมือ
อ่ะ โอเคผ่านนะ
ครับผม
เข้า turn จั่วแป๊บ คือจั่วได้แต่ trigger วันนี้ อ่ะลงล่างใหม่นี่เลยครับ คว่ำหนึ่งครับผม ถอดที่ไส้ต้องเป็นเซราเท่านั้นนะครับผม ผม ให้คุณเลือกมือสองใบ soul สองใบสนามสองใบเข้าคุกครับ <laughs> และทุกๆสองใบผมจะบวกพลัง ห้าพัน ครบสิบใบเมื่อไหร่ผมจะแถวหน้าแต่ผมจะติดคลิ
นี้ นี่เป็นสี่ใบเพราะว่าในโซไม่มี
อือฮึอือฮึอือฮึ แล้วบอกว่าตอนนี้มี หนึ่ง สอง สาม ถ้าสามเนี่ยผมเพิ่งบวกแถวหน้าผมเพิ่งบวกหมื่นห้า โอเค เอางั้นผมต้องเอาอีกใบครับ ขอมือหน่อย เอามือมามาเข้าคุกใช่ไหมครับแล้วก็จั่วหนึ่งใบครับผม
อ๋อนี้
ก็เพิ่งจะแปดใบ เพิ่งแปดใบนะครับไม่ไม่บวกคลิ ใบนี้บอกว่าเออมาลงสนามนะครับมีคุกสามใบขึ้นไปนะฮะ จะ เรียกเพื่อนเพื่อนออกมา อีกตัว นะครับจากเด็กเลยแล้วถ้าแวนติดเซราฟก็คือเกรดสามเกรดสี่นะครับผมพวกเขาจะบวกตัวละห้าพัน พี่บวกหมื่นมานะ แวนตีก่อนเลยครับผมสามสามแวนครับ ไม่ต้องกดซิปเกอร์แล้วนี่
สามสาม <laughs> ได้ครับขอ
ปล่อยเลย ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร พี จี เฮ้ยโอ้โหบอดสนิทสิทธิ์ใส่หน้า
หนึ่งแดง โอเค
งั้นต้องเอาข้างนี้ตีก่อนเพราะข้างนี้มันสามหมื่นแปดครับผม
อืมเข้าเลยครับ ชี้โอร่างแดง
บวกไปหมื่นหนึ่ง อืม สามหมื่น สี่หมื่นหกครับ แวน แวนอย่างเดียว
โอ้โห สี่หมื่นหกอันนี้ ตีเลยครับ
ผ่านแย้ว ตายอะ โดนมันเอาคืนบ้างแล้ว
โอเคต่อ
เฮ้ย เดือดร้อนแล้วเนี่ย
อันนี้คุกอยู่ไหนครับตอนนี้
นี่ไง
เอาอยู่เลย
กลางให้ดูเลยเผื่อจะเอาอะไรคืน
ตอนตัวหนึ่งแล้วก็เข้าเทิร์นเอฟเฟกครับเอาคนนี้ขึ้นมือสบายครับ ตอนนี้เป็นปีกขาวอยู่
ก็ขี้อ่า
อันนี้ก็เพอร์ซนาไลท์ตัวหนึ่ง นี้ลงมาข้าง ก็ ข้ามหนึ่งครับเรียกสองตัว
เชิญ
เอาคนนี้กับ คนนี้
อืม เดือดร้อนเบา
คนนี้ตอนลงมา ถอดโซนหนึ่ง เอาคนนี้ขึ้นมือ
ๆอืม
ไปครับ
จะต้องไม่ได้คู่เหรอ
ครับผม แล้วก็ อืมฮึ
โอ้สงสัยได้ตาเดียวนะ พี่ต้องไปวิ่ง โทษที
ได้ครับไม่เป็นไร
พี่ช่วงนี้ซ้อมวิ่งหนัก
<laughs> เอาคนนี้ออกมา อืม
ไม่มีโซใช่ไหมโอเค
ครับผม <laughs> โอเค แล้วก็ ทีนี้ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
อ่าสองหมื่นแล้วก็คว่ำหนึ่งลบห้าพันก็ลบห้าพันอยู่อีกหนึ่ง
อื ม
เป็น
ก็คือลบหมื่นหนึ่งนั่นแหละ
ลบหมื่นหนึ่ง
โหลำบากจังเลยเว้ย ตีเท่าไหร่
อ่าตี ตีสองหมื่น
ตีสองหมื่น พี่ต้องขอสองหมื่น เพื่อได้สองหมื่นสามโอเค เด็ดเค
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็
<laughs>
นี้ก็สองหมื่นเหมือนกันครับ อ่ะ
หืม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หมื่นเดียวแล้วก็ ลบอีกห้าพันจากตัว
ไม่เข้าใจเลย
หาลบอีกห้าพันตัวนี้แล้วก็ลบห้าพันจากตัวนี้
ลบจากอันเดิมอีกเหรอ
ใช่ครับมันมัน end battle เลย
ก็คือลบหมายถึงลบค้างไว้เนาะโอเค เอ้ย ดอพลังจัว หายกันแล้วนะ ไม่ต้องบวกนี่หว่า
ครับผม
หายกันจัวก่อน
อันนี้สองหมื่นสาม
โอ้โห มันตีได้กี่เวฟเนี่ย
อ่าอีก สองเอ็ด
โอ้โห สองหมื่นสาม เดือดร้อนแล้วว่ะ เดือดร้อนแล้วอ่ะ <laughs> อ้าว พี จี ก่อน พี จี พี จี
เช็ค
ได้คีมาอีกก็เดือดร้อนอีกอ่ะ โอ
ยิง้
ย สุดจริง
บวกพลังเออให้คน
ข้างไหน เลย
คน คนนี้ตีเออสองหมื่น
มีต้องใช้หมื่นหนึ่งเพื่อการ เอ้าฟอนต์ เอ้าบวกหมื่นละ ขี้โม้ด้วย
มีคนเดียวไหม อ้าวพี่นี้ เออไปกลับบ้านง่ายกว่า
เท่าไหร่ละ
อันนี้ อันนี้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก พี่ขอห้าพัน ถูกไหม
ครับ
ไม่มีตัวเลือกเลย
โอเคคนนี้ตอนตีเสร็จเอาขึ้นมือ คนนี้ตอนตีเสร็จเอาคนนี้ขึ้นมือ
อืม ผ่านนะ ได้ฮิวไปทีนึง แต่เราฮิวเขาไปสองแล้ว คิดก่อน คิดหนักเลยทีนี้ หนึ่ง สอง เองอ่ะ โอเค ลงครับ เหมือนเดิมตึ๊บ ถอดโซ่ อย่างนี้นะ ตึ๊บ คว่ำก่อน โอเค เหมือนเดิมครับ สนามสอง มือสอง เพราะโซนายไม่มีแล้ว
คนนี้แล้วก็ คนนี้
กี่ใบวะ แปด
คนนี้เก้า
ขาดสองใบ ใช่ไหม ขาดใบหนึ่งวะ
เก้า
เก้าเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาดใบหนึ่ง จัดไป <laughs> ถอดโซ ขอตัวหน้าครับ
ได้
ได้แค่ตัวหน้า โอเค ครบแล้วนะครับ หมื่น สองหมื่นห้านะครับ แถวหน้าผมบวก สองหมื่นห้า แล้วก็ติดคริทั้งแถวหน้าเลยเด้อ ส่วนอันนี้ที่เซราฟ ห้าพัน ห้าพัน เป็นหมื่น ตัวนี้มีคุกสองใบ ขึ้นไปบวก ห้าพัน นะครับ โอเค เยอะเลยทีนี้ สองหมื่นห้า สามหมื่นแปด สองคลิครับ
อันนี้เอ่อพีจี
ต้องพี จี แล้วแหละนะ <laughs> ไอ พี จี ก็ดูประมาทเกิน โอ้โห เอ้ย ยังโผล่มาใบหนึ่งก็ยังดีว่ะ ไม่เป็นไร เพราะเรามีคีย์สองฝั่งอยู่แล้วนะครับ เราจะให้พลังฝั่งนี้ครับ แล้วเราก็เอาคลิกไปฝั่งนี้แทน ซึ่งจากสองก็กลายเป็นบวกอีก บวกเป็นบวกอีกสอง เออ เอ้ย ถ้ามึงรอดตานี้กูก็แพ้แล้ว <laughs> สองหมื่นห้า สี่หมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด สองคลิ
มีเท่าไหร่ครับ
นึงนะ พี่ลืม ห้าหมื่นแปด นะ หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม ห้า บวกหนึ่ง หก เอ่อ สี่ ห้า เอ็ด หนักคู่
ไม่ได้ สองขีดป่ะ
กับ
ขีดโอเค
โอเค เกือบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม อยากเห็นเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จะพยายามรีวิวไอดอลให้ครบทุกสายนะครับผม อ่า วันที่ห้าอย่าลืมมาแข่งกันนะ นานๆจัดได้ทีนะครับ แจกคุ้มอย่างนี้ ต้องมาให้ได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ